ตกลง มันนุ่มจัง หนังเรื่องอะไรกันนะ ผู้กำกับคงระบายความหงุดหงิดใส่คนดูอยู่แน่ๆเลย นั่นมันอะไรกันเนี่ย ฉันจะเติมเครื่องสำอางหน่อยนะ ช่วยถือกระเป๋าให้ฉันหน่อยสิคะ ฉันจะรีบกลับมานะคะ
ต่างหูอีกชิ้น
คุณฉี่คะ กวนจีบอกว่าคุณมีหลานสาวที่อายุน้อยกว่าคุณประมาณ2-3 ปีนะคะ นั่นเธอเองเหรอคะ สวยจริงๆเลยนะ
เธอไม่ใช่หลานสาวของผม แต่ว่าเธอก็สวยจริงๆเนอะ
โอเคค่ะ ฉันมีจองอาหารเย็นไว้แล้ว สนใจจะไปด้วยกันไหมคะ เราจะเชิญแฟนตัวน้อยของคุณไปด้วยดีไหม
ไม่ขอบคุณ เธอเป็นคนขี้อายนิดหน่อยนะ
ใช่ใช่หนังเรื่องนั้นน่ะ หลอกลวงชะมัด เธอรู้หรือเปล่าว่าหนังเรื่องนี้น่ะควรจะเป็นหนังโรแมนติกในวันวาเลนไทน์นะ แต่พระเอกกลับทำให้บรรดานักลงทุนไม่พอใจน่ะสิ ในช่วงใกล้จะจบการถ่ายทำดังนั้นเขาจึงถูกลดตำแหน่ง เป็นพระเอกคนที่สองแทน หา พวกเขาทำแบบนั้นได้จริงๆเหรอ เอาล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ ขอให้มีสุดสัปดาห์ที่ดีนะคะ ฉันเดา ใช่แล้ว เป็นผู้หญิงที่ขี้อายจริงๆ ฉันไม่แน่ใจว่าฟิโอนาทำไมถึงได้รีบวิ่งออกไปขนาดนั้น มันเหมือนกับว่าเธอกำลังเห็นผีน่ะ รถของชียานเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เขาพูดว่าไปดูหนัง เขาไม่ได้หมายความว่านั่นเป็นสิ่งเดียวที่เรากำลังทำอยู่ใช่ไหม เขาจะกลับไปที่ออฟฟิศเพื่อติดกาวตัวเองกับหน้าจออีกครั้ง จริงจังเหรอเนี่ย ชียาน ลมนี่ดีมากเลยนะ มันต้องเป็นสัญญาณของการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิสภาพอากาศที่สมบูรณ์ ฉันไม่อยากเสียเวลานั่งรถกลับเลย เราเดินกลับกันดีกว่าไหมคะ
เริ่มมืดแล้ว เธออยากจะเดินกลับจริงๆเหรอ
เอาล่ะ เรามาถึงที่นี่แล้ว และก็ได้ดูหนังร่วมกันไปแล้ว เดินสักหน่อยก็จะดีนะคะ ต้องให้บริการเต็มรูปแบบสิคะ จริงไหมล่ะ
บริการงั้นเหรอ ฉันคือคนที่ควรให้บริการเธอใช่ไหม
นี่ฉันโดนพาตัวมานะ ไม่ค่ะ
ไม่เหรอ อ้อเหรอ แล้วมันคืออะไรล่ะ เตือนฉันหน่อยว่าใครคือคนที่ต้องแสดงวันนี้ ฉันเองงั้นเหรอ
และลืมมันไปเถอะค่ะ ฉันใส่รองเท้าส้นสูงอยู่นะคะ เราจะไม่เดินกลับ ฉี่
อย่าขยับ